รู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังเป็นเซลล์ที่มีประสิทธิภาพ Action สวัสดีครับ ผมสองพัสกรครับ และนี่คือ Action Class คลาสดีๆ ที่มีเนื้อหาเจ๋งๆ มาฝากให้กับคุณในทุกๆ สัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้ครับเราจะเอาเรื่องของการขายมาฝากนะฮะ เชื่อว่าคนที่ทำการขายบริหารทีมขายหรือว่าเป็นเซลล์ตามองค์กรหรือบริษัทต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นแม่ทีมออนไลน์แม่ทีมประกัน ยังไงซะก็ต้องดูแลเรื่องการขายถูกต้องไหมครับ วันนี้เนี่ยคำถามง่ายนิดเดียวคือ รู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังเป็นเซลล์ที่มีประสิทธิภาพ หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่าทีมงานของเราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผมมีโอกาสได้ไป coaching หรือว่า training หรือว่า consult เนี่ยให้กับองค์กรมาหลากหลายที่ ปัญหาหนึ่งที่เรามักจะเจอครับคือเซลล์ทำงานแล้ววัดผลไม่ได้ รู้ตัวอีกทีก็คือยอดขายตอนปลายเดือน ซึ่งยอดจะดีหรือยอดไม่ดีต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือหัวหน้าทีมเนี่ยคือลุ้นๆตุ้มๆต่อมๆเลยใช้การจุดธูปเอาหรือไหว้น้ำแดงเอาด้วยซ้ำไปในบางครั้งนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะวัดผลได้ ผมมีเครื่องมือง่ายๆ ให้คุณดังนี้ครับ ถ้าคุณเป็นเซลล์นะครับหรือถ้าคุณต้องการบริหารทีมเซลล์ลองเอาเครื่องมือไปใช้ในการวัด เครื่องมือในการใช้วัดเราเรียกสิ่งนี้ว่า sales activity ครับ อะไรจะทำงานในการวัดเซลล์ได้ดีกว่าการที่เราจะรู้ว่ากิจกรรมของเซลล์ในแต่ละวันคืออะไร พอกันทีครับกับการให้ยอดเซลล์ไปให้เป้าเซลล์ไปแล้วก็ไปลุ้นเอาตอนปลายเดือน นั่นเป็นวิธีที่เสี่ยงเกินไป แต่วิธีที่ดีครับคือการที่เราวัดผลหรือมอนิเตอร์เซลล์ได้ในรายวัน อันเนี้ยสำคัญมากๆ ถ้าคุณสามารถรู้ได้ว่าเซลล์ในรายวันเขาทำงานยังไง คุณก็สามารถ coaching และปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเขาได้ make sense เนาะถ้างั้นเรามาดูครับ วิธีการง่ายๆครับ ผมอยากให้คุณลองแยกหน่อยว่า activity หนึ่งวันของเซลล์ที่เขาจะต้องทำเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้าง ตัวอย่างที่ผมจะยกให้ดูในวันนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่ามีเซลล์หนึ่งคนเนาะเขาต้องทำดังนี้ครับหนึ่งคือเขาต้องโทรหาลูกค้า ต่อมาครับ นอกจากโทรหาแล้วสองเลยสิ่งที่เขาจะต้องทำคือเขาต้องทำนัดกับลูกค้านะครับครับ int นะครับสามเลยเขาต้อง present ให้ลูกค้า และสุดท้ายเลยเขาต้องปิดการขายนะครับก็คือ close sale เนาะก็คือปิด วันนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่หลาย ๆ องค์กรไม่ได้ทำ activity ตรงนี้พอไม่ได้ทำ activity ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเซลล์คนนั้นมีประสิทธิภาพไหม ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ ครับ สมมุติว่ามีเซลล์ A กับเซลล์ B การทำ sales activity สิ่งที่ดีคือเราสามารถที่จะ coaching ให้เขาได้ รู้ว่าเขาทำงานยังไง โดยที่เขาไม่ต้องเล่าอะไรให้เราฟังซะด้วยซ้ำไป ลองดูนะครับเซลล์ A บอกว่าโทรหาลูกค้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสิบเจ้านะครับโอ้โหเป็นไงนะครับทำนัดลูกค้าได้หนึ่งเจ้า Present ได้หนึ่งเจ้า ปิดได้ศูนย์ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับว่า sales A เนี่ยทำงานยังไงเนาะแปลว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถโทรเนี่ยโทรตั้งสิบเจ้า แปลว่าปัญหาของเขาคือไม่สามารถทำนัดอะไรได้เลย สิ่งที่เราต้องไปดูครับคือขอดูหน่อยว่า sales script ตอนที่โทรทำนัดเนี่ยมันทำนัดแบบไหนมันทำนัดจะถูกวิธีหรือเปล่า ซึ่งพอเราหาต้นเหตุลงไปอาจจะเจอเลยครับว่าการโทรหาของเขาส่วนใหญ่เป็นการโทรหา chit chat คุยเล่น แต่ไม่สามารถที่จะโทรหาเพื่อทำนัดได้ มีปัญหาเลย sales B บอกว่าผมทำนัดได้สิบเหมือนกัน ผมทำนัดได้ถึงแปดโอ้โหเก่งมากเลยครับโทรหาลูกค้าสิบเจ้าทำนัดได้แปดนะครับแต่ผม present แค่สองปิดได้หนึ่งแปลว่าอะไรครับนะตรงนี้แปลว่าเซลล์คนนี้เนี่ยโทรได้ตั้งสิบแน่ดีไหมดีนะครับแต่ว่าทำนัดได้แปดดีไหมดีแต่ว่า present ได้แค่สองนั่นหมายความว่าเวลาที่ทำนัดเราไปหาลูกค้าไม่ได้ present เรื่องของการขายเลยไม่ได้ present เรื่องของสินค้าหรือธุรกิจเลยกลายเป็นเข้าไปหาแล้วคุยเรื่องอื่นไม่สามารถ present ได้ก็ไม่สามารถปิดได้ลองมาดูหน่อยสมมุติ sales C ล่ะ sales C บอกว่าผมอะโทรได้สิบเหมือนกันเลยนะแล้วผมก็ทำนัดได้แปด แล้วผมก็ present ไปเจ็ดแล้วผมก็ปิดได้ห้า เชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรคงอยากได้เซลล์แบบ C เนาะคือเซลล์ที่สามารถโทรหาได้ทำนัดได้ present ได้แล้วก็ปิดได้ถ้าเราเห็นตัวเลขแบบนี้ในแต่ละวันคุณลองดูสิให้ที่บริษัทคุณลองแกะออกมาว่า sales activity แต่ละวันต้องทำอะไรแล้วสามารถที่จะลงรายละเอียดแบบนี้ได้ในทุก ๆ วันคนที่เป็นผู้บริหารทีมหรือแม้กระทั่งคุณจะทำวิธีการนี้เพื่อ coaching ตัวคุณเองในฐานะที่คุณเป็นเซลล์คุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าหนึ่งวันเซลล์คนนั้นกำลังทำกิจกรรมเซลล์ได้ดีหรือไม่และสามารถวิเคราะห์และประเมินเซลล์ได้แบบรายวันไม่ต้องรอลุ้นกันตอนรายเดือนซึ่งจะบอกว่าไอ้ตรงนี้ครับมันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ ตามการทำงานเช่นบางบริษัทบางที่เนี่ยเป็นลักษณะออนไลน์ก็อาจจะเป็นลักษณะว่า inbox เข้ามาเท่าไหร่ inbox ไปเท่าไหร่ตอบไปเท่าไหร่นะครับปิดการขายไปเท่าไหร่เราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ทั้งหมดทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับผมทำมาแล้วบางทีบางบริษัทเนี่ยก็มีทั้งสักห้าตัวนะครับห้ากิจกรรมบางทีก็มีเจ็ดกิจกรรมบางทีปิดการขายในแชทได้แต่ลูกค้ายังไม่โอนเงินก็ต้องนับว่าโอนเงินน่ะเป็นอีกช่องหนึ่งลองดูง่ายๆครับสำคัญที่สุดของคลิปนี้คือว่าแค่อยากให้คุณเนี่ยไปลองทำดูว่าคุณมี sales activity กิจกรรมของเซลล์ในแต่ละวันไหมแล้วแต่ละวันของคุณเซลล์คุณมีประสิทธิภาพหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับการบริหารเซลล์ก็จะง่ายนิดเดียวถ้ามีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องการดูแลเซลล์หรือว่าอยากจะ training ทีมเซลล์ติดต่อเรามาได้ทันที Action คูณสองยินดีไปบริการแล้วพบกันใหม่ใน Action Class สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ